ก่อนจะรับชมฝากกดติดตามนะครับ เฮ้วันนี้เป็นไงบ้างเพื่อน เมื่อคืนเกิดเหตุคดีฆาตกรรม โดยมีคนร้ายน่ะเป็นทรงมีหนวดและหน้าตาอย่างนี้เลย คนร้ายน่ะเป็นหน้าตา คือแบบนาย Anwar มันใช่นายไหมล่ะ Anwar ในรูปนั้นมันหน้าคุ้นๆเหมือนนายเลย ใช่เหรอ ไม่แน่นะ ไม่ใช่หรอกนะอ๋อเราดูสันทันผิดไปค่ะ นั่นมันคืออ๋อเฮ้ย ดูสิ ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นฉันน่ะไม่ใช่ฆาตกรหรอกนะนายก็รู้ ดูสิ ไม่ใช่นายใช่ไหม ไม่อ๋อที่ฉันลืมบอกไปคือฆาตกรคนนั้นติดหมวดปลอมน่ะ เราว่าเราคงเข้าใจนายผิดอะไรไปเสีย แต่อย่าลืมนะว่าเมื่อกี้นี้ ระหว่างที่เขาขับรถมาน่ะเขาชอบเปิดเพลงนี้อยู่เพลง อะไรนะ Baby Shark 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 ฉันน่ะไม่ชอบเพลงนี้เลยฉันโคตรนะเกลียดเพลงนี้เลย ใช่เหรอเฮ้ย ติ้งตองติ้งตองติ้งตองเอาเฮ้ยแม่ฉันโทรมาว่ะเพื่อน เอาไงดีล่ะทีนี้มันก็แค่เรื่องบังเอิญนะ มันคงไม่คล้ายกันไปละมั้ง และอีกอย่าง การนี่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี่ค่ะ อ๋อเมื่อวานเหรอฉันอยู่กับแม่นะฉันอยู่กับพวกนายนะไม่ใช่เหรออ๋อ นายเห็นพวกเราใช่ไหม พวกนายฉันนั่นอยู่กับพวกนายทั้งวันเลยเมื่อวานนี่ แต่เมื่อวานอ๋อฉันจำผิดค่ะ มัน เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันพวกฉันนะไอ้ ฆาตกร ฉันใจเย็นเพื่อนใจเย็นฉันน่ะไม่ใช่ฆาตกร นายต้องเชื่อใจฉันสิ ใช่ไหมเพื่อน เขายังบอกว่าเมื่อวานแต่คนคนนั้นไม่ใช่หนวด คนคนนั้นมันต้องมีหนวดด้วย และฆาตกรคนนั้นชอบพูดว่าจะเป็นใครก็ได้ในโลกนี้อาจจะเป็นฉันก็ได้ มันก็เหมือนกันทุกคนหมดนั่นแหละใจเย็น เพราะ ใครก็อาจจะเป็นฆาตกรได้ทั้งนั้นแหละนะใจเย็นนะ นาย ฉันไม่เชื่อพวกนายหรอกฉันไม่เชื่อนายหรอก Anwar ฉันน่ะรู้ดี นายน่ะฆาตกรเฮ้ย เพื่อน ฟังกันบ้างดิเฮ้ย ดูหน้ามันดิมันเหมือนฆาตกรตรงไหน ดูหน้าฉันสิเพื่อน จะไม่ให้ฉันเชื่อได้ไงว่าฉันคือฆาตกร ดูหน้าสิหน้าในทีวีน่ะมันคือกันมองไหน ดูสิ เหมือนกันเป๊ะเลยตามที่ออกข่าวมา หยุดเดี๋ยวนี้นะ โย ถ้าพวกนายไม่เชื่อฉัน ฉันอาจจะยิงพวกนายแกหมด พวกนายตายหมดเลย มันคล้ายตรงไหน <laughs> ฉันไม่มีทางเป็นฆาตกรอย่างที่พวกนายเอาละ ใจเย็น มีเรื่องอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะเพื่อน นั่งลงเดี๋ยวนี้ นั่งลง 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 โอ้ เราเป็นเพื่อนที่ดีกันนะเพื่อน นี่ เฮ้ย พวกนายจับฉันไว้ทำไมล่ะเนี่ย ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ เราจะเอาเงินที่เหลือไปทำไงดีวะ ไปจี้กะหรี่ดีไหม อ๋อ ฉันว่าฉันน่ะกินพิซซ่าเลย ส่วนฉันน่ะจะเอาไปทำสีผิวใหม่ให้ขาว สารนะ อ๋อ ปืนอยู่ที่ฉันแล้วไอ้สัตว์ แกคิดว่าอย่างนั้น แกจะทำอะไรพวกเราได้เหรอ แกนั่น ฉันน่ะจะยิงแกไอ้ฆาตกร แก พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอก นายน่ะมันฆาตกร ฉันนั้นมีผัวใหม่แล้ว พี่ดำนี่ ฆาตกรคราวนี้ ฆาตกรตัวจริงถูกจับแล้ว และมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ งั้นเรากลับมาคืนดีกันได้ไหม ฉันขอโทษ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์ อ๋อ ปล่อย ปล่อย ปล่อยแล้วจ้า ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว เดี๋ยวที่สิเหี้ย เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันนะไม่ทำแบบนี้หรอก ใจเย็นนะ Anwar เอ๋ย ขอโทษ ขอโทษนะ ลูบหัวนิดนึง ทรงผมนายยุ่งเหยิงนะ ฉันรักนายที่สุดเลยนะ Anwar ใจเย็น เดี๋ยวนายก็รู้ เอาละ เมื่อกี้พวกเราเข้าใจนายผิดไปนะ ฉันน่ะไม่มีทางเป็นฆาตกรหรอกนะ นายก็รู้นี่ เพื่อน ฉันน่ะไม่ แล้วก็เห็นกันอยู่ ฆาตกรมันถูกจับไปนานแล้ว เรามารักกันเหมือนเดิมนะเพื่อน เอา ข่าวด่วนค่ะ ตอนนี้ฆาตกรได้หลบหนีไป เอา อีเหี้ย เอา กูจะหนียังไงแล้วเนี่ย ถ้าพวกแกไม่อยากตาย จงส่งของมีค่ามาทั้งหมดมา ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ